สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับผมนิสสัน Cefiro นะครับ A31 นะครับ รถซิ่งในตำนานนะครับผม สภาพสวยนะครับ บอดี้ถือว่าสวยนะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับ เกียร์ออโต้นะครับผมเครื่องดีแอร์เย็นนะครับ แอร์หนาวๆเลยนะครับผม ภายในสวยครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ใครหาใช้งานนะครับ ราคาเบาๆนะครับผม กันแดดกันฝนได้เลยนะครับ ล้อขอบ17นะครับ สีสันโดยรวมนะครับ ถือว่าสวยนะครับ สีสันโดยรวมนี่ถือว่ายังสวยนะครับผม เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิม เป็นแก๊สนะครับคันนี้ เป็นแก๊สนะครับ ใช้งานสองระบบนะครับ แก๊สกับน้ำมันนะครับ สีเทานะครับสวยๆนะครับ ภาษี67นะครับผม ราคาเบาๆครับ 49,000 บาทนะครับ 49,000 บาทนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับผม ปลายท่อบึ้มๆเลย ตัวนี้ท้ายเต็มนะครับ รถบอดี้สวยนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่ผุนะครับ สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ ราคา 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม สนใจบริการส่งถึงบ้านนะครับ ขอบคุณครับ